สวัสดีครับ สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะครับ ครูเอนะครับ ครูชินวัฒน์เกื้อตองนะครับ สอนในรายวิชาสุขศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบนะครับ เรื่องยาสามัญประจำบ้านนะครับ ยาสามัญประจำบ้านนะครับ ความหมายของยานะครับ ยาคือสิ่งที่ใช้บำบัดรักษาหรือช่วยให้อาการเจ็บป่วยบาดเจ็บและโรคต่างๆหายไป ยาสามัญประจำบ้าน คือยาที่ควรมีไว้ในบ้าน เพื่อใช้รักษาอาการเจ็บป่วย หรือบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆ โดยไม่ต้องไปพบแพทย์ นะครับ ยาสามัญประจำบ้านนะครับ สัปดาห์ก่อนเราได้เรียน รู้เกี่ยวกับยาใช้ภายนอกนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องยาใช้ภายในนะครับ ยาใช้ภายในคือยาสำหรับใช้รับประทานเมื่อมีอาการเจ็บป่วย มีทั้งชนิดเม็ด ชนิดน้ำ และชนิดผงนะครับ นะครับ เรามาดูนะครับ ยาใช้ภายในนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ ก็คือยาธาตุน้ำแดงนะครับ สรรพคุณของยาธาตุน้ำแดง ใช้บรรเทาอาการปวดท้อง จุกเสียด แน่นท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อนะครับ ต่อไปนะครับ ยาชนิดที่สองก็คือยาน้ำ ยาน้ำแก้ไอนะครับ ช่วยบรรเทาอาการไอ และช่วยขับเสมหะนะครับ ต่อไปนะครับ ชนิดที่สามก็คือพาราเซตามอลนะครับ สรรพคุณใช้ลดไข้บรรเทาอาการปวดศีรษะนะครับ ต่อไปนะครับ ชนิดที่สี่นะครับ น้ำตาลเกลือแร่นะครับ ใช้ละลายน้ำดื่มทดแทนการสูญเสียน้ำนะครับ เนื่องจากท้องเสียนะครับ ต่อไปนะครับ ชนิดที่ห้า ยาน้ำลดกรดนะครับ ช่วยบรรเทาอาการปวดท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ เนื่องจากมีกรดในกระเพาะอาหาร หรือมีแผลในกระเพาะอาหารนะครับ นะครับ ส่วนสัปดาห์นี้นะครับ ครูก็มีใบงานให้นักเรียนทำนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่แปดนะครับ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ อาการเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บ กับวิธีการป้องกันให้สัมพันธ์กันนะครับ สัปดาห์ก่อนเราได้ทำไปแล้วนะครับ สัปดาห์ก่อนเราทำเกี่ยวกับเรื่องยาใช้ภายนอกนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาทำแบบใบงานเรื่องยาใช้ภายในนะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จนักเรียนนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนะครับ เลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ